ผู้หมวดเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาพบกับเรื่องราวตรงนี้นะครับ ครับ
โดยปกติเมื่อก่อนนี้ผมมันดื่มเหล้าจัดนะครับที่ว่าเหล้าจัดอาทิตย์ก็ผมว่าประมาณ 4-5 วัน
ครับครับ ครับ ครับครับ
คือจะดื่มมาตลอดตั้งแต่เริ่มเป็นตำรวจดื่มตลอดแล้วไปอยู่ตุ้งถงก็ประกวกมันเริ่มเยอะขึ้นมา
ครับครับครับ
พอตอนเที่ยงนี่จะดื่มเหล้าตลอดบางครั้งก็กินเหล้าเสร็จก็ปวดฟัน
อ๋อครับ
ฟันผมบวมนะบวมหมด
ครับ
ไปถอนมาหมดบวมแล้วจะไปถอนอีก
ครับ
ถึงวันนั้นก็บอกว่า ยาสีฟันของบริษัท RD Marketing
ครับ
เพราะว่าดีใช้แล้วเหงือกที่บวมก็จะหาย
อืม
ผมก็สมัครก็ซื้อมา1 หลอด
อืม
ก็ใช้ประมาณสัก1 อาทิตย์
ครับ
ผมว่าเห็นผลครับ
อ๋อ
คือ เหงือกที่บวมนี่ครับฟันที่จะตอนนี้ครับ
ครับ
ได้หาย
กับอาการปวดก็เริ่มลดลง
ครับคือเมื่อก่อนนี้ ขนาดนั่งใกล้แบบนี้
อืม
แฟนบอกว่ามีกลิ่นปากแล้วนะ
อืม
เหงือกบวมแล้วมันเป็นหนอง
ครับอืม
ถึงใช้เสร็จทีหลังก็ไม่มีตอนนี้
ครับอืม
ถึงคล้ายๆกับ มันหินปูนนั้นจะลอกออกเลยกัดออกเลย
โอ้ ครับครับ
แฟนผมก็ใช้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องไปปวดหินปูนแล้วตอนนี้
อ๋อครับ ครับคือหลังจากใช้กี่วันครับเห็นผลชัดเจนครับ
ประมาณสัก7 วันผมว่าหายบวมหมด
อ๋อ ครับอาการบวมก็เห็นชัดเจนแล้วหายลดอาการลง
ครับ
ครับแล้วก็ อาการมีกลิ่นปากอะไรต่างๆก็ลดลง
ลดลงครับ
ลดลงครับครับ
จากนั้นก็ที่ ผมไปแนะนำ
ผู้หมวดเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาพบกับเรื่องราวตรงนี้นะครับ ครับ
โดยปกติเมื่อก่อนนี้ผมมันดื่มเหล้าจัดนะครับที่ว่าเหล้าจัดอาทิตย์ก็ผมว่าประมาณ 4-5 วัน
ครับครับ ครับ ครับครับ
คือจะดื่มมาตลอดตั้งแต่เริ่มเป็นตำรวจ
อืม
ดื่มตลอดแล้วไปอยู่ตุ้งถงก็ประกวกมันเริ่มเยอะขึ้นมา
ครับครับครับ
พอตอนเที่ยงนี่จะดื่มเหล้าตลอดบางครั้งก็กินเหล้าเสร็จก็ปวดฟัน
อ๋อครับ
ฟันผมบวมนะบวมหมด
ครับ
ไปถอนมาหมดบวมแล้วจะไปถอนอีก
ครับ
ถึงวันนั้นก็บอกว่า ยาสีฟันของบริษัท RD Marketing
ครับ
เพราะว่าดีใช้แล้วเหงือกที่บวมก็จะหาย
อืม
ผมก็สมัครก็ซื้อมา1 หลอด
อืม
ก็ใช้ประมาณสัก1 อาทิตย์
ครับ
ผมว่าเห็นผลครับ
อ๋อ
คือ เหงือกที่บวมนี่ครับฟันที่จะตอนนี้ครับ
ครับ
ได้หาย
กับอาการปวดก็เริ่มลดลง
ครับคือเมื่อก่อนนี้ ขนาดนั่งใกล้แบบนี้
อืม
แฟนบอกว่ามีกลิ่นปากแล้วนะ
อืม
เหงือกบวมแล้วมันเป็นหนอง
ครับอืม
ถึงใช้เสร็จทีหลังก็ไม่มีตอนนี้
ครับ
ถึงคล้ายๆกับ มันหินปูนนั้นจะลอกออกเลยกัดออกเลย
โอ้ ครับครับ
แฟนผมก็ใช้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องไปปวดหินปูนแล้วตอนนี้
อ๋อครับ ครับคือหลังจากใช้กี่วันครับเห็นผลชัดเจนครับ
ประมาณสัก7 วันผมว่าหายบวมหมด
อ๋อ ครับอาการบวมก็เห็นชัดเจนแล้วหายลดอาการลง
ครับ
ครับแล้วก็อาการมีกลิ่นปากอะไรต่างๆก็ลดลง
ลดลงครับ
ลดลงครับครับ
จากนั้นก็ที่ ผมไปแนะนำ
ผู้หมวดเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาพบกับเรื่องราวตรงนี้นะครับ ครับ
โดยปกติเมื่อก่อนนี้ผมมันดื่มเหล้าจัดนะครับที่ว่าเหล้าจัดอาทิตย์ก็ผมว่าประมาณ
ครับ
4-5 วัน
ครับครับ
คือจะดื่มมาตลอดตั้งแต่เริ่มเป็นตำรวจดื่มตลอดแล้วไปอยู่ทุ่งสงก็ประกวกมันเริ่มเยอะขึ้นมา
ครับครับครับ
พอตอนเที่ยงนี่จะดื่มเหล้าตลอดบางครั้งก็กินเหล้าเสร็จก็ปวดฟัน
อ๋อ
ฟันผมบวมนะบวมหมด ไปถอนมาหมดบวมแล้วจะไปถอนอีก
ครับ
ถึงวันนั้นก็บอกว่า ยาสีฟันของบริษัท RD Marketing
ครับ
เพราะว่าดีใช้แล้วเหงือกที่บวมก็จะหาย ผมก็สมัครก็ซื้อมา1หลอด ก็ใช้ประมาณสัก1อาทิตย์
ครับ
ผมว่าเห็นผลครับคือ เหงือกที่บวมนี่ครับฟันที่จะตอนนี้ครับได้หาย
กับอาการ
นี่ครับผม เราช่วยเก็บแพ็คส่ง
ออกไปส่งกล่องเดียวก็ไม่คุ้มแถมเงินทุนก็มีไม่เยอะ
รีบแฟลชเอ็กเพรสสิครับ กล่องเดียวเราก็รับฟรี
หูประหยัดไปเยอะเลย